หลายคนค่ะคงทราบกันดีว่าทุกวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ คือวันทหารผ่านศึก เนื่องจากเป็นวันที่รัฐบาลค่ะได้จัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น เพื่อให้เป็นหน่วยงานถาวร ทำหน้าที่ให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึกโดยตรง โดยมีการร่างพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา จึงถือว่าทุกวันที่ สาม กุมภาพันธ์เป็นวันทหารผ่านศึกค่ะ โดยทุกวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการ และผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของชาติ จะร่วมกันจัดพิธีวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อเป็นการแสดงความคารวะต่อดวงวิญญาณของเหล่านักรบผู้กล้า และยังมีพิธีสวนสนามเชิดชูเกียรติที่ลานอเนกประสงค์กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์อีกด้วยค่ะและได้มีการเผยแพร่คลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นคลิปช่วงที่เหล่าทหารผ่านศึกมาร่วมเดินขบวนเนี่ยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเหล่าทหารแต่ละท่านนะคะ ที่มาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้ จะสังเกตได้ว่าที่ขาของแต่ละท่านค่ะ ท่านจะสวมใส่ขาเทียมหลังเสียสละตัวเองเพื่อชาติค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีแฟนๆค่ะ เข้ามาคอมเมนต์กราบหัวใจเหล่าทหารผ่านศึกทุกๆท่านที่มาร่วมเดินขบวน แล้วก็ยอมเสียสละตัวเองเพื่อชาติในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ค่ะ หลังจากที่หลายๆคนได้ดูนะคะ ถึงกับน้ำตาไหลตาม โดยต้องบอกเลยว่ามียอดผู้ชมคลิปนี้ค่ะ กว่า สาม ล้านครั้ง และถูกแชร์ไปกว่า สี่พัน กว่าครั้งอีกค่ะ สุดท้ายค่ะ ทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงนะคะ ก็ต้องขอสดุดีแก่เหล่าบรรดาทหารผู้กล้าทุกๆท่าน ในวันทหารผ่านศึกนี้ด้วยค่ะ